กับเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยาที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายเชตวันชูรัตน์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยา ครับวันนี้ ขอถือโอกาสเป็นตัวแทนของคณะครูบุคลากรโรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยา ขออนุญาตมานำเสนอชี้แจงแนวทางในการจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน หรือที่เราเรียกว่า Classroom Meeting ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้เชิญท่านผู้ปกครอง มาทำกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียน ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาร่วมกับนักเรียน ที่ห้องเรียนที่โรงเรียนนะครับ แต่เนื่องจากในปีนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายลงยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดตามที่ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแล้วนะครับ เพราะเพื่อให้เกิดความปลอดภัย กับท่านผู้ปกครอง กับครูบุคลากรและนักเรียนทุกคน นะครับ ทางโรงเรียนจึงได้จัด รูปแบบปรับวิธีการ ในการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนใหม่นะครับ เพื่อให้ ท่านผู้ปกครอง ได้มีความปลอดภัย และทุกๆคนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่น ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน นะที่ได้ดูแลบุตรหลานนะครับอยู่ที่อยู่ในความปกครองของท่าน นะให้มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับรวมทั้งเรื่องอื่นๆ นะเท่าที่ผ่านมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใน ขณะที่ปิดภาคเรียนนะครับที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในประเด็นแรก ก็อยากจะแนะนำนะครับโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีท่านผู้อำนวยการเป็นผู้ดูแลแต่ว่าเนื่องจากว่า ในปีการศึกษานี้ เรายังไม่มีท่านผู้อำนวยการมาดำรงตำแหน่งนะครับ ซึ่งในบอร์ดนะใน คณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะครับก็จะประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา แล้วก็มี แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นห้ากลุ่มงานนะครับซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหลักสูตร การเรียนการสอนการวัดผลประเมินผล ของนักเรียนนะครับเป็นหลัก กลุ่มงานที่สองก็คือกลุ่มบริหารงานงบประมาณนะครับอันนี้ก็จะ ว่าด้วยเรื่องของ งานงบประมาณงานบัญชีงานการเงินงานพัสดุเป็นหลักนะครับ กลุ่มงานที่สามก็คือกลุ่มบริหารงานบุคคล อันนี้ก็จะ ว่าในเรื่องของเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรนะครับ ภายในโรงเรียนนะครับ กลุ่มงานที่สี่ก็คือกลุ่มบริหารงานทั่วไปอันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของงานธุรการงานสารบัญงานอาคารสถานที่ งานอนามัยงานประชาสัมพันธ์ และก็งานชุมชนภาคีเครือข่ายนะครับเป็นงานที่สำคัญ กลุ่มงานที่ห้าก็คือกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนครับ กลุ่มงานนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของความประพฤติของนักเรียนหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนนะครับอันนี้ ก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มงานในโรงเรียนของเรานะครับ ครับในประเด็นต่อมานะครับที่สำคัญในวันนี้ก็คือ ในเรื่องของการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนนะครับ ซึ่ง ตามที่เรียนให้ทราบนะครับก็คือเราได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับจากที่ให้ท่านผู้ปกครองมา จัดกิจกรรมที่โรงเรียนก็เป็นให้ท่านได้ ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัย ในปีนี้นะครับทางโรงเรียนได้ทำเอกสาร นะครับใน กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน ซึ่งเอกสารดังกล่าวนะครับก็จะขออนุญาต ฝากมากับ นักเรียนนะครับที่อยู่ในความปกครองของท่าน นะครับขอให้ท่านได้ สอบถามกับบุตรหลานหรือนักเรียนนะครับว่าทางโรงเรียนได้ฝากมาหรือยังนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านได้กรอกข้อมูล นะเท่าที่จำเป็น นะพร้อมกันนั้นก็ขอให้ได้ส่งกลับคืน นะฝากมากับ บุตรหลานนักเรียนนะครับมาที่โรงเรียน นะเพื่อที่ทางโรงเรียนจะได้เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ นำมาศึกษาและก็เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆต่อไปนะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ในส่วนของการกรอก แบบสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความพึงพอใจของท่านผู้ปกครองที่มีต่อทางโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมการจัดกิจกรรมใดๆก็ตาม หรือการพัฒนาโรงเรียนด้านอื่นๆก็ขอให้ท่านได้กรอก แบบสอบถามนะครับผ่านลิงก์ที่ทางโรงเรียนส่งมา ทางกลุ่มไลน์นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองมี เรื่อง ใดๆก็ตามที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ขอให้ท่านได้ติดต่อ นะมาที่โรงเรียนโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางกลุ่มไลน์หรือทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งทางโรงเรียนก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่อยากจะ แนะนำท่านผู้ปกครองก็คือที่เบอร์ศูนย์ สี่ เก้า ห้าขออภัยนะครับศูนย์ สี่ ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด หก เก้าอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนนะครับหรือถ้าท่านจะติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของคุณครูท่านใดก็ได้ที่ท่านรู้จักนะครับก็ขอให้ติดต่อเข้ามาหรือทาง กลุ่มไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ที่ท่านสะดวกนะครับ อันนี้หรือท่านจะเขียนจดหมายฝากมากับนักเรียน นะก็ย่อมได้นะครับ เพราะในวันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนคร่าวๆนะครับในเรื่องของการจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน นะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาของท่านผู้ปกครองมากนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนไว้เป็นเบื้องต้น เพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตเน้นย้ำว่าขอให้ท่านได้กรอกข้อมูลเท่าที่จำเป็น นะแล้วก็ฝากกับ ลูกหลานนักเรียน มาที่โรงเรียนเพื่อคุณครูที่ปรึกษาจะได้ เก็บรวบรวมนะครับข้อมูลและก็วิเคราะห์ข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียนต่อไปทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ให้ความร่วมมือในการที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียนร่วมกันรวมทั้งพัฒนาโรงเรียนในด้านอื่นๆร่วมกับทางโรงเรียน นะ ซึ่งทางโรงเรียนก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับถ้าหากว่าการติดต่อสื่อสาร นะครับ ในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโรคนะครับก็จะใช้วิธีการสื่อสารทางออนไลน์ทางเว็บไซต์นะครับหรือทางโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือ นะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ